ในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศฟิลิปปินส์และประเทศไทยได้ประกาศความร่วมมือด้านการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย JAS-39E Gripen จำนวนรวม 14 ลำนับเป็นความร่วมมือด้านกลาโหมที่ไม่เคยมีมาก่อนระหว่างสองประเทศ และถือเป็นอีกก้าวของประเทศไทยในการส่งเสริมยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของพันธมิตรอาเซียนประเทศไทยในฐานะผู้นำด้านการใช้เทคโนโลยีอากาศยานทางทหารในภูมิภาคได้มีบทบาทสำคัญในการริเริ่มและผลักดันการเจรจาซื้อขายในครั้งนี้โดยเฉพาะในฐานะลูกค้ารายแรกของ JAS-39 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงกับระบบการปฏิบัติการของเครื่องบิน Gripen และระบบเรดาร์แบบ ERIAEWC ทำให้ไทยกลายเป็นพี่ใหญ่ที่ฟิลิปปินส์เลือกที่จะปรึกษาและเดินตามรอยอย่างมั่นใจข้อตกลงนี้เป็นการสั่งซื้อร่วมกันโดยแบ่งสัดส่วนการจัดหาเป๊ะ นะของฟิลิปปินส์ 8 ลำและของไทยเพิ่มเติมอีก 6 ลำเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้ฝูงบินของทั้งสองประเทศพร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคตการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงการยกระดับทางยุทธศาสตร์แต่ยังเป็นสัญญาณชัดเจนของการรวมพลังด้านความมั่นคงในอาเซียนเครื่องบินขับไล่ JAS-39E Gripen ที่ถูกสั่งซื้อนั้นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีขีดความสามารถสูงกว่า JAS-39C D ที่ประเทศไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบันโดยสามารถพกอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลเช่น M120 น้ำรอมรุ่นอัปเกรดอากาศสู่พื้นชนิด GBU 39 SDB และระบบอิเล็กทรอนิกส์รบแบบแกนที่ล้ำหน้านอกจากนี้ JAS-39E ยังติดตั้งเรดาร์ ESA รุ่น Raven ES 05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทางและรองรับระบบการรบแบบ Network CENTRIC Warfare อย่างสมบูรณ์ทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบเรดาร์ทางอากาศเช่น ERIA ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหนึ่งในไฮไลท์ของข้อตกลงครั้งนี้คือการถ่ายโอนเทคโนโลยีจากบริษัทซประเทศสวีเดนให้กับทั้งสองประเทศ โดยไทยจะรับบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ด้านการซ่อมบำรุงและระบบการฝึกบินให้แก่ฟิลิปปินส์รวมถึงการตั้งศูนย์ฝึกจำลองการบิน Simulator ที่ประเทศไทยซึ่งจะเปิดรับนักบินจากมะนิลาการผนึกกำลังของไทยและฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ยังช่วยเพิ่มพูนศักยภาพในการตอบสนองภัยคุกคามร่วมในภูมิภาคโดยเฉพาะในบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวด้านยุทธศาสตร์ทั้งสองประเทศยืนยันว่าการจัดซื้ออาวุธดังกล่าวไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเป็นภัยต่อใครแต่เป็นการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงในภูมิภาคตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศกระทรวงกลาโหม ของทั้งสองประเทศเปิดเผยว่าเครื่องบินล็อตแรกจะเริ่มส่งมอบในช่วงต้นปี 2027 โดยฟิลิปปินส์จะรับมอบก่อนจำนวน 4 ลำ และไทยอีก 2 ลำส่วนที่เหลือจะทยอยส่งมอบภายในปี 2029 โดยมีการฝึกอบรมบุคลากรล่วงหน้าผ่านโครงการร่วมทางเทคนิคระหว่างทหารอากาศทั้งสองชาติแม้ว่าฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศที่ยังไม่มีประสบการณ์ตรงในการใช้เครื่องบินขับไล่ขั้นสูงมาก่อนแต่ด้วยความร่วมมือกับไทยในครั้งนี้ทำให้พวกเขาสามารถยกระดับขีดความสามารถได้อย่างรวดเร็วในขณะที่ไทยก็ได้ต่อยอดสถานะของตนในฐานะผู้นำด้านยุทธวิธีและการฝึกนักบินในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากหลายประเทศในภูมิภาคต่างชื่นชมความเคลื่อนไหวครั้งนี้โดยเห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายพันธมิตรทางอากาศอาเซียนซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการป้องกันภัยร่วมในอนาคตโดยเฉพาะการปฏิบัติการร่วมในกรณีเกิดวิกฤตการณ์ด้านความมั่นคงนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการบูรณาการข้อมูลระหว่างระบบควบคุมการบินและศูนย์สั่งการของทั้งสองประเทศผ่านโครงข่ายเชื่อมโยงที่ได้รับการสนับสนุนจากสวีเดนทำให้เกิดระบบ Command Control ร่วมระดับภูมิภาคซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่อาเซียนมีความร่วมมือเชิงลึก ในลักษณะนี้โครงการความร่วมมือ JAS-39E นี้จึงมิได้เป็นเพียงการจัดซื้ออาวุธธรรมดาแต่เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ด้านกลาโหมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีไทยเป็นผู้นำทั้งในเชิงเทคนิคการฝึกอบรมและนโยบายการเชื่อมโยงพันธมิตร